สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพวกเราช่อง Thailand ELEPHANT พังเมตตานะครับ วันนี้มาเยี่ยมน้องเมตตาอยู่ที่ศูนย์คดนะครับ เอ่อพี่หญิงพี่หญิงไปขายของอยู่ที่เมืองทองนะครับ ช่วงนี้ไปประมาณสิบวันนะครับ ผมก็เลยต้องรับหน้าที่ถ่ายแทนนะครับ ว่าก็อยู่กับผมไปประมาณสิบวันนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันจนเบื่อเลยครับ นี่ครับน้องเมตตาครับเข้าโรงเรียนอยู่นะครับ เมตตา เมตตา ก็มาถ่าย วันนี้ก็มาถ่ายน้องเมตตานะครับกลัวพี่พี่ เอฟ ซี คิดถึงนะครับ หลังหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะฮะ ก็น้องเมตตาก็มาอยู่ที่ศูนย์คดก็มีเพื่อนๆพี่ๆช้างเยอะหลายเชือกอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงนู้นมีอยู่เชือกหนึ่ง เป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็ตรงนู้นอีกสามเชือกนะครับ ก็น้องเมตตาเข้าโรงเรียนได้ประมาณกี่วันแล้วเนาะ ห้าวันหกวันประมาณนั้นเลยครับ น่าจะประมาณห้าหกวันแล้ว ตอนนี้ก็พี่ควานเขาบอกว่าน้องเมตตาเก่งขึ้นมากแล้วนะครับ แต่ก็ยังโยกเหมือนเดิมนะครับ น้องเมตตาก็ยังโยกเหมือนเดิม เมตตา นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่น้องเมตตาอยู่นะครับ นิ่งแหละ นิ่งแหละ อ๋อ นิ่งนี่คือเบ่งขี้แน่นอนเลย เรียบร้อย ขี้แตกไปเรียบร้อย ตอนนี้อยู่ที่สุรินทร์ก็อากาศหนาวเลยนะครับ เมื่อเช้าเปิดดูสภาพอากาศในโทรศัพท์ สิบสี่องศาครับ หนาวมากเลย ตอนนี้ตากล้องก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ เพราะหนาวมากเลย อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมีมีพระเอกใหม่แล้ววันนี้ เดี๋ยวเดินไปคุยกับพระเอกกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเดินไปหาพระเอกกันนะครับ วันนี้ ไปไหนครับ ยังไม่เปิดวันนี้ยังไม่เปิด ไปเตะจนเลยนี่เขาพังอีกเด้อ ไปเตะจนเลยนี่เขาพัง <laughs> เขาบนเลยแล้วเตะขนาดนั้นเหรอ
ไปเอาจนนี้
เตะเละเลยเขาเพิ่งปูเสร็จไปเตะเขาก็เละเนาะ
แล้วจะไปไหนเนี่ย
ก็มาถ่ายคลิปคลิปนึงครับ
น้องเนี่ย
ครับมาหาน้องเมตตา อ่ะอันนี้ไปแล้ว
อ่าอ่าถอยกำไร
กลับแล้วบ่ครับอันนี้กลับแล้วใช่ไหม
กำไรเอ้ยถอยมา
ชื่ออะไรนะพี่ด็อกตัวนี้
กำไรก็
หืม
อีกำไรที่อยู่ตรงนั้นไง
เอานี่นะ
อืม
ในวันนี้แขกมาเยอะไหมพี่วันนี้
มีแต่นักเรียนอ่ะ
นักเรียนโคก้าขึ้นไหมนี่โคก้านั่งช้างไหม
ก็ขึ้นอยู่
นี่ถ่ายมาถ่าย ซี อี โอ ใหญ่ของของเรานะ
ใช่ครับผม ซี อี โอ ใหญ่อยู่คุมนี้ครับผม
ครับ คนนี้ใครเดินเข้ามาถามได้นะครับคนนี้
ใช่ครับผม ต่อเร็วกำไร มานี่เร็วมา
ถามได้ทุกเรื่องนะพี่ยกเว้นเรื่องเงินนะพี่
ใช่กับเรื่องถ้าเรื่องนี้รีบถามตอนนี้นะครับเราจะรีบตอบให้ช่วยใช้ครับผม ติดหนี้เยอะครับผมช่วงนี้ ช่วงโควิดจะมารอบสองยิ่งเตะหนักใจเลยครับ
กำลังจะฟื้นตัวใช่ไหมหรือว่าจมจมอยู่แล้ว
กำลังใช่
จมอยู่แล้วจมไปอีก
ใช่มันกำลังจะจมต่อครับผมเดี๋ยวว่าจะไปขอทำงานกับร้านสิริพรนะครับ
กำลังขาดไอ้ดีเลยเทรนเนอร์มวยน่ะพี่
อืมเดี๋ยวจะเตะไอ้ตัวไหนที่มาซ้อมด้วยนะครับ
<laughs> ไอพี่เลิกงานกี่โมงกันเลิกแล้ววันนี้
เลิกแล้วครับ ก็รอดูอยู่
เนาะเผื่อมาอีก
ใช่ใช่ แล้วทำไมวันนี้เขามาเอาแก้วแก้วตากลับบ้านชายจัง
เมตตานะ เมตตาไม่ใช่แก้วตาที่เรียกผิด
ไม่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วไง
เอาเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนให้เลยครับผม
<laughs>
เป็นแก้วตาครับผม
วันนี้กลับช้าอยู่วันนี้ เห็นพี่แยมกลับไปแล้วเมื่อกี้
ใช่
ขี่ไอ้นิ่งหนองกลับไปแล้ว
แล้วพวกเขาไปนู่นแล้วหมด
ไปเมืองทองกันหมดแล้วไปตั้งสองสามวันกันแล้ว
วันนี้ก็เลยมานี่
ครับ
วันหลังเนี่ยจะไปขอมือถือใช้หน่อย
ขอมือถือ
ขอขอกับพี่หญิง
ขอมือถือพี่หญิง ไปเบิกงบพี่หญิงเลยนะ
แตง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 แล้ว
นายของพี่เละเลยบ่
น่าจะใช้ซับซับผัดจะไม่ได้เลย เละ
อือสภาพโทรศัพท์ นี่ครับ ซี อี โอ ใหญ่เราใช้โทรศัพท์รุ่นนี้นะ
นวดแบบอึดทนครับผมสัมผัสทีเดียวไปอีกอย่างหนึ่งเลยครับ
บริเวณนี้ก็เป็นตรงสนามแสดงช้างนะครับ เขาเก็บค่าบัตรเข้าไหมพี่ตรงนี้
ก็นี่
เข้าตรงนู้นนะเท่าไหร่คนละห้าสิบบ่
ใช่ใช่ใช่ คนไทยคนละ เท่าไหร่คน
โควิดก็จะมารอบรอบสองแล้วนี่ สมุทรอะไรสมุทรสาครหรือสมุทรปราการนะที่เขาล็อกดาวน์
สมุทรสาคร
สมุทรสาครเหรอ
เฮ้ยใช่ไหม
สมุทรสงคราม
เออ ต่อไปถ้าทางเราเขาตรวจเจอแล้วก็โดนเหมือนกัน
กักเหมือนกันเว้ยปิดปิดนี่นะปิดศูนย์นะ
ใช่
รอบที่แล้วปิดไหมพี่ตอน
ติด
ปิดเหมือนกัน
ดรอปเลยครับ พากันเดือดร้อนสามเดือนจังๆเลยครับ
สามเดือนเต็มๆตอนนี้ก็ยังเดือดร้อนอยู่ใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่
จ้างตกงานเลยเดือนนี้
ขาดแคลนครับผมขาดแคลนเรื่องยากครับผม เอฟ ซี ไหนส่งมาให้กันยินดีด้วยนะครับ
ครับยินดีครับ ขาดขาดเยอะเลยนะพี่เนาะเรื่องยากเนาะ
ใช่ ทำไรเอ้ยมาเร็วลูกเร็ว
หันหน้าโชว์หน่อย
มานะมา
เนี่ยเขินกล้องเลยมั้งนี่
มา มาเร็ว มา เอา
ไอตัวนี้พี่เลี้ยงมากี่ปีเลยพี่
ก็ตั้งแต่เขากลับมาอย่างนี้ก็
เอาก็เลี้ยงเลย
เลี้ยง เลี้ยงเลยใช่ จะไปไหนอยู่เฉย
<laughs>
ให้แม่ตามยาวด้วยถอย เร็วๆถอย ใครโอ้
โอ้ใครโอ้โอ้ ใครนั่น
โอ้ยอันนั้นลูกหนู
ไหน
ขาลูก
โอ้นั่นดู
จ๋า ไปชกมวยลูกเดี๋ยวพ่อพาไปชกมวย
อี
ยังไม่ทำอะไรอย่าร้องค่ะลูกอย่าอย่าร้อง อะไรคะลูก ต่ออือช่วยด้วย โอ้ย มันมันมามานี่เร็ว เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ยมาเร็ว
นี่นี่นี่เห็นไหม
เฮ้ยมา มา
เจอลูกพี่ใหญ่แล้วนี่
มาเร็ว ครับคุณลูกจะไปเก็บตาบูพยาพุทโธ
อ่ะ
เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วนะครับผม
ครับ ก็พี่ด็อกก็ไปแล้ว
อย่าเรียกอย่างนั้นโอ้ยดอก
โอ้ยด็อก
เออดอกไปทางนี้ ก่อนเต้ไปดอกไปเลย
เดี๋ยวไปดูน้องเมตตาต่อนะครับ วันนี้ก็มาคุยกับพี่พี่ด็อกนะฮะ ก็ ก็อยู่ในในครอบครัวเดียวกันของแสนคูณนะครับ แกก็เวลา ขาดเหลืออะไรก็มาถามแกนะความรู้เรื่องช้างนะ นี่น้องเมตตาแล้วก็อยู่นี่ ได้เนาะในลบดุงนี่โมงนะครับ เอาจำพี่เจมนะเราไอ้จี้จีด้วย เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับช่วงนี้ อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเอากลับแล้ว อืม ถ้าตัวไหนตัวดุ้งนะ ตัวดุ้งให้นะดุ้งนี่นะ ครับ ครับนายกับวื้อครับ อากาศกุยบิ๊กฟอร์ซ้ำ เออเออ น้องเมตตาก็ยืนโยกอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะ เดี๋ยวก็จะกลับไปบ้านแล้วเดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามาก่อน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Thailand Elephant ฟังเมตตาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ